เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่วันนี้อยู่กับ มายคราฟเอาชีวิตรอด 1.16 ครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับช่วงนี้ทำคลิปแต่เฟส แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมยังทำซีรีส์นี้ต่อนะครับ ที่หายไปนานไม่ต้องถามว่าเพราะอะไรนะครับผม จากหมู่บ้านคลิปก่อนๆนะครับผมได้นำพาพวกวิลเลเจอร์มา3ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวหลุดเส้นทางไปตัวหนึ่งมันก็ไปยึดติดกับ โต๊ะทำงานตรงนี้นะครับแล้วผมก็ไม่ยอมออกจากสวนเลยผมก็เลยเอารั้วมากั้นไว้แล้วกัน <laughs> ให้มันผลิต bone meal ให้ผมนะครับ แต่วันนี้เราจะทำอะไร เราจะมาทำเป็น3ตัวแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ แล้วผมก็ไปจับ ซอมบี้มา1ตัวนะครับ นี่อยู่ในนี้ นี่ ผมใส่ name tag ไว้ให้เราด้วยนะครับมันจะไม่หาย ถ้าเห็นวิลเลเจอร์3ตัวซอมบี้1ตัวนะครับก็น่าจะรู้นะครับว่าใช้ทำอะไร เพื่อนๆคิดถูกแล้วนะครับ มันคือฟาร์มเหล็กนั่นเองนะครับ iron farm แล้วทีนี้ผมจะสร้างตรงไหนนะครับ เท่าที่ผมคิดนะครับคือสร้างแถวๆนี้เลยนะครับ น่าจะประมาณตรงนี้เนาะ สร้างตรงนี้เลยก็ได้ วางแผนให้เข้านะครับ มันก็จะยาวประมาณนี้ แล้วก็ จะเข้าไป1บล็อกตรงนี้นะครับจะเป็นที่ของซอมบี้ แล้วก็มีรั้วกั้น อย่างนี้ เป็นบล็อกกั้นไว้นะครับ แล้วต่อไปก็แบบนี้ แล้วก็มีเตียงนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะวางเป็นบล็อกอาชีพครับเผื่อนี้เผื่อว่าเราใช้แลกกระดาษหรืออะไรนะครับเพราะบางทีผมก็อยากแลกของเหมือนกัน <laughs> นี่พื้นที่ก็เล็กนิดเดียวนะครับพื้นที่ในการใช้ เราจะต่อเวลาเราจะสร้างเนี่ยเราต้องต่อขึ้นไปประมาณ8บล็อกนะครับถ้าเกิดเราเป็นพื้นเรียบ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือ เราขี้เกียจเคลียร์พื้นนะครับ <laughs> งั้นเราจะต่อไปสัก10บล็อกแล้วกันนะครับให้มันสูงๆหน่อย มันจะไม่มาเกิดข้างล่างนะครับโอเค เมื่อกี้เราเล็งบล็อกกันไว้ตรงนี้ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคประมาณนี้กำลังดีนะครับ ผมเอาท็อตมาด้วยไหมเอามา ปักท็อตไว้ก่อนเลยเนาะ แล้วก็1 2 3 4 5ไป ตรงนี้3แล้วก็บล็อกกั้นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ผมวางแบบคร่าวๆก่อนนะครับ จะได้รู้นะครับว่าสภาพของมันจะเป็นประมาณไหน นี่ ตรงนี้นะครับเราเป็นที่ villager ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้ซอมบี้เดินเล่นได้ เอ๊ะมันผมจะสร้างเกินมานะเนี่ยใช่ไหมมันเป็น4บล็อก มันก็ ต้องทุบฝั่งใดฝั่งหนึ่งโอ้ทุบฝั่งนู้นออกเนาะ ทุบออกไปเลยใช่ใช่ใช่ นี่เท่านี้นะครับ หลักๆเลย มาแล้วปูเป็นพื้นเลย ปูเป็นพื้นก่อนเลยนะครับ โอเค เป็นพื้นเสร็จแล้วเราก็ กั้นเขตไว้ อันนี้ เป็นฟาร์มที่ทำง่ายนะครับแต่ว่า ทรัพยากรที่ต้องมีก็คือ คุณต้องมีเหล็กจำนวนหนึ่งไว้ใช้นะครับ แล้วก็ต้องมีเหล็กเพราะว่าเราต้อง craft ไอ iron trapdoor นะครับ แล้วก็ กับ hopper ด้วยใช่ใช่ใช่ นี่ แล้วคุณก็ต้องพบ หมู่บ้านด้วยนะครับถึงจะทำฟาร์มแบบนี้ได้ แล้วก็ต้องมี name tag ด้วยนะครับซึ่ง name tag เนี่ยของผมเนี่ยผมได้มาจาก การไปสำรวจเหมืองนะครับ เหมืองคือเหมืองอะไรก็เหมือง ใต้ดินนะครับAbandoned Mineshaft ผมพวกมันอยู่ในกล่องนะครับ เอาลงไปก่อนเนาะ คือผมอยากได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงนั้น <laughs> ผมอยากได้กระจกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวขึ้นรอบถัดไปเนี่ยผมเตรียมเจ้านี่มาแล้ว อย่างที่บอกพืชจากนรกมีประโยชน์นะครับ Twisting Vine เนี่ย นี่ตอนนี้เราใช้แทน scaffolding ได้นะครับ อ๋อแต่ผมเจอ jungle แล้วนะครับเป็น jungle ผมก็นำมันมา นำพวกต้นไผ่มาด้วยแล้วครับเดี๋ยวเราทำฟาร์มใน EP หน้ากันนะครับฟาร์มไม้ไผ่ แต่ EP นี้ผมขอทำฟาร์มเหล็กก่อนนะครับ ฟาร์มเหล็กอาจจะแยกเป็น2 EP นะครับเพราะมันค่อนข้างยุ่งยากกับการนำพวก villager กับซอมบี้ขึ้นไปนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ ผมไม่ใช่คนที่สร้างอะไรเร็วมากนะครับ โอเค สัก30อันก็น่าจะพอแล้วเนาะ เออ ผมงกบล็อกนะครับ <laughs> เห็นตกไม่ได้ต้องไปเก็บ มา พอตรงนี้ปุ๊บ ผมอยากวางเป็นกระจกไว้นะครับ เราจะได้มองเห็นด้วย แล้วก็ วางตรงนี้ นะครับเป็นแบบนี้ ก็วางกระจกไป กระจกต้องประมาณนี้นะครับ แล้วก็ วางเป็นบล็อกกั้นไว้นะครับ แล้วก็ต้องวางบล็อกปิดตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้ซอมบี้นะครับ มันกระโดดข้ามมาฝั่งนี้ได้ เราก็จะปักท็อตไว้นะครับ เผื่อซอมบี้หรือตัวอะไรมันมาเกิดข้างใน นี่ ปักไว้ประมาณนี้ก็น่าจะสว่างแล้วนะ ท็อตหนึ่งก็ได้ตั้งหลายบล็อกเนี่ย งั้นกระจกผมจะไม่พอนะครับเนี่ย ส่วนฝั่งซอมบี้นะครับ ผมจะวางเป็นบล็อกทึบไปเลย เราไม่ได้จะอะไรกับมันมากอยู่แล้วซอมบี้ โอเค เราก็จะวางบล็อกปิดไว้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมาของเรานะครับ ก็คือการนำวิลเลเจอร์ลงมานะครับ สิ่งที่ผมคาดไว้ก็คือผมจะใช้เป็นรถรางนะครับ หรือเรือ ผมว่ารถรางน่าจะดีกว่าเนาะ ผมค้ามาแล้วส่วนหนึ่ง ใช้รถรางก็ได้เนาะ เราขอทุบบล็อก ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาทุบตอนเสร็จงานทีเดียว ผมต้องการบล็อกก่อสร้างนะครับ บล็อกก่อสร้างของผมก็บล็อกทั่วไปนะครับ ใช้บล็อกอะไรดี บล็อกที่ทุบง่ายๆ เอาไดโอไลท์มาก็ได้นะครับ สีมันเห็นชัดแตกต่างกับพวกหิน พวกหินเนี่ยมันก็สีเทาๆใช่ไหมครับ มันเป็นสีขาวๆ เราจะได้เห็นว่า ตรงไหนกันแน่ มา เราขังวิลเลเจอร์ไว้ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอลงไปดูนิดนึงนะครับ นี่ ผมวางเป็นบันไดขึ้นลง 2บล็อก 3 4 โอเค ก็มีสองบล็อก ตรงนี้เป็นกำแพงกั้นนะครับ แล้วก็ นี่ตรงนี้ ตรงนี้เราต้องทำเป็น เอาพวกมา ก็ขุดเข้าไปนะครับ ผมไม่มั่นใจนะว่าตรงนี้มันถูกไหมตรงนี้เราจะต่อรางออกมาตรงนี้เลยนะครับ เราจะมี แล้วก็ ตรงนี้นะครับเราจะขุดขึ้นไป ต้องขุดให้เป็นขั้นบันไดนะครับเพราะว่ารถรางจะได้ขึ้นมาได้ โอเค ต่อมาสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือ เป็นประตูรั้วนะครับ ครับประตูรั้วมาเลย อย่างนี้ ก็ถือไว้มือซ้ายนะครับด้วยความรวดเร็ว เวลาทุบบล็อกปุ๊บ ทุบบล็อกนี้เราต้องรีบวางนะครับ นี่อย่างนี้ เดี๋ยวจะเป็นบล็อก power rail อยู่ข้างในนะครับแล้วก็ต่อมาแบบนี้ โอเค power rail ต้องประมาณตรงนี้เนาะ โอเคผมถือบล็อกไว้นะครับแล้วก็ทุบวาง แล้วก็เอา power rail นะครับมาวางไว้ นี่ ก็จะขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะครับ โอเคต่อจากนี้เราจะเริ่มขึ้นสูงแล้วนะ ที่ผมห่วงที่สุดคือตอนขนย้ายซอมบี้เพราะมัน ซอมบี้มันโดนแดดไม่ได้นะครับอย่าลืมข้อนี้สำคัญมาก ผมไม่มั่นใจนะครับว่า power rail มันมีฤทธิ์ขนาดไหน เดี๋ยวตรงนี้ผมเอา power rail ไปก่อนนะแต่ มันต้องใช้แรงส่งสูง โอ้คลิปนี้ยาวเนี่ยเลย ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร โอเค ต่อมาเราก็วนเข้ามานะครับ วนเข้ามาแบบนี้ ขึ้นมาเลย อ๋อผมลืมไปขอโทษ ว่าถ้าเลี้ยวนะครับมันต้องมีช่องให้นิดนึง ใกล้ถึงแล้วนะ ผมจะได้ว่า power rail มันมีแรงส่งสูงอยู่นะ แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันส่งได้ ขนาดไหนครับ เดี๋ยวตรงนี้เป็น power rail ด้วยเนาะ ใช้เป็น block of redstone เดี๋ยวพวกก่อสร้างพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาทุบที่หลังก็ได้นะครับเราไม่ซีเรียสขนาดนั้น โอเค ก็วางแบบนี้ ใกล้ถึงแล้วเนาะ2 3 4แล้วก็วางขึ้นมา3มันไม่ลงไปฝั่งนู้นเนาะ <laughs> ผมกะระยะบล็อกผิดนะเนี่ย มันควรจะลงมาตรงนี้สิ โอ้ผมต้องต่อใหม่แล้วเนี่ย ถ้าต่อใหม่มันก็ไม่ถึงเนาะ ทำไงดี ก็ต่อมาบล็อกหนึ่งเนาะ แล้วก็อย่างนี้ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือเราต้องทดลองใช้เองก่อนให้ Villager ใช้นะครับ โอเค ขึ้นไปเลย ไม่ถึงเนาะ แย่จัง ไปเราลองขึ้นไปใหม่ โอ้ เดี๋ยวเราขอทุบ ด้านล่างก่อนนะครับ โอเค เพราะว่าเร็ว แรงน้อยไปเหรอ หรือว่าต้อง2บล็อกหรือว่าไง นี่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ โอ้ย คือมันขึ้นไปได้ถึงระดับหนึ่งเนาะ โอเค โอเค เราสร้างใหม่ ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องรถรางเนาะ มันก็จะแบบนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ ไปติดอยู่ข้างในอีก ผมไม่อยากเปิดประตูรั้วข้างบนแล้วก็เดินเข้าไปนะครับ ผมกลัว villager มันรีบวิ่งออกมา กลัวผมจะจับลงในข้างในนี้ได้มันยากมาก <laughs> villager มันดื้อครับ มันใช้อะไรล่อไม่ได้ด้วย อย่างพวกสัตว์มันใช้อาหารล่อได้นะ แต่ villager มันใช้พวกนั้นล่อไม่ได้ โอเค งั้นเราจะใช้ power rail ถี่ขึ้นนะครับ โอเค ถึงตรงนี้ใช่ไหม อย่างนี้ เดี๋ยวผมไปเก็บอันนี้ก่อน โอเคพอขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ ผมว่ามันไม่ถึงแน่เลยว่ะ ตรงนี้ก็น่าจะต้องด้วยเนาะ ดูจากสภาพแล้ว ขึ้นที่สูงนี่ลำบากยากเย็น โอเค ต่อไปก็ทดลองกับตัวเราเหมือนเดิมนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า น่าจะใช้ได้แล้วมั้ง เร็วเลยเร็วเลยทีนี้ พอลงมาตรงนี้ปุ๊บ ก็ทุบ โอเค แต่เดี๋ยวเราต้องหาทางออกนะครับแป๊บนึง อันนี้เป็นซิลทัชใช่ไหม โอเค เราต้องสร้างทางออกเฉพาะที่เราออกได้เท่านั้น เนาะ เราใช้อะไรเป็นตัวกั้นทางออกดีครับ ยังไม่รู้เนาะ ว่าใช้อะไรดี เดี๋ยวปักไฟนะครับ ปักไฟไว้ก่อน ก็เอาปุ่มมาวาง เดี๋ยวพอสร้างฟาร์มเสร็จผมไม่อยากให้ iron golem มันมาเกิดตรงนี้ อาจใช้เป็นประตูเหล็กนะครับไม่สิ น่าจะใช้เป็นรั้วแบบด้านล่างนะครับไอ้รั้วที่ปิดหัววิลเลเจอร์เมื่อกี้ครับ โอเคแล้วลงไปนอนอยู่เนาะ มาเพราะไอ้รั้วนั้นมันเราสามารถเปิดปิดได้เร็วนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์สูง เดี๋ยวนอนก่อน รีบนอนนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ซอมบี้หรือตัวอะไรเกิดตอนเราสร้างของพวกนี้ แล้วก็ค้ามา2อันนะครับ ตอนนี้วิลเลเจอร์ก็ออกไม่ได้แล้ว เก็บกระจกด้วยเรางกนะครับ <laughs> ผมไม่อยากไปขุดทรายบ่อยๆ เป็นอย่างนี้เนาะ หรือว่า ผมนึกออกแล้ว เพราะว่าเราจะไม่ให้วิลเลจเจอร์ผสมพันธุ์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่วิลเลจเจอร์ตัวที่ยังสูงๆนะครับ จะไม่ให้วิลเลจเจอร์ที่สูงแค่บล็อกเดียว แล้วเราก็จะใช้เป็น trapdoor นะครับ ไปเดี๋ยวไป craft ใหม่ แป๊บนึงนะครับ เราใช้เป็น trapdoor แทนเนาะ ส่วนไอ gate เมื่อกี้เราก็ปล่อยไปแล้ว <laughs> trapdoor ไม่ เอาแค่อันเดียว เอาแค่คู่เดียวนะครับ ดูวุ่นวายเนาะ วิ่งไปวิ่งมา craft ของ เราสร้างแถวบ้านครับ มันก็เลยวิ่งมา craft ง่าย โอเค เราใช้การคลานเข้าไปนะครับ ขาออกเราก็ใช้วิธีเดียวกัน ก็ปิดอย่างนี้ โอเค ใช้ได้นะครับ แล้วก็วางอันนี้กั้นไว้ด้วย เผื่อเดี๋ยวซอมบี้จะเข้า ซอมบี้เด็กจะเข้าก็เข้าไม่ได้นะครับ เวลาจะเข้าเราก็เปิดไว้ โอเค ใช้ได้นี่ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ เอารางปกตินะครับ มาวางไว้ ข้างในนี้ บล็อกนี้ออก โอเค แล้วก็วางรางรถไฟอย่างนี้ ก็ไปเลย ต้องเก็บได้สักคนแหละ เชื่อผมสิ เข้าไป เข้าไป ขอร้องแหละ เข้าไป เข้าไปเถอะ โอ้ ผมติด บล็อกบันไดนะครับ เข้าไป ขอร้อง ทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้ เข้าไปซิ ไปดันไปเลย โอ้ วิลเลจเจอร์ตัวอื่นก็พยายามดันออกเนาะ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้ว โอ้ ขึ้นไปปลอดภัยดีใช่ไหม บอกคุณที ปลอดภัยใช้ได้นะครับ แล้วก็ทุบอันนี้ทิ้ง ลงไป ลงไป ขอร้อง ลงไปเถอะ นี่ครับ เราก็ได้1ตัวแล้ว โอเค เราก็ปิด แล้วก็เปิดตรงนี้นะครับ ก็ปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ โอเค วิลเลจเจอร์จะออกไม่ได้นะครับ เป็นทางเข้าที่แปลกดิ แต่เดี๋ยวผม เมื่อกี้มันติด ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอแก้อะไรนิดนึงเนาะ มันติดเนาะ แล้วเราต้องทุบบล็อกนี้ออก มันก็จะเลี้ยวมาเหมือนกันใช่ไหม โอเค น่าจะ work นะครับ น่าจะ ไปเราไปเก็บอีก2ตัวนะครับ ง่ายๆครับ เราก็แค่วาง รถไฟตรงนี้ ถ้ามันเข้าไปปุ๊บเราก็ดันไป เฮ้ย ผมลืมวางบล็อกอาชีพไปเลย ไม่เป็นไรเราค่อยทุบวางก็ได้ เดี๋ยวเราก็เดินตามขึ้นมาเลยนะครับ ลงไปอย่างสวัสดิภาพนะครับ เราก็ทุบ โอเค ส่วนบล็อกอาชีพนะครับ ผมคิดที่วางอยู่แล้ว เราจะวางตรงนี้ ตรงหัวมันนะครับ อย่างนี้ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ มันต้องมี3ตัวเนาะ โอเค วิธีการเข้าออกง่ายนะครับ ง่ายนิดเดียวไม่ยากเลย โอเค เราขนส่ง villager เข้ามานะครับ เดี๋ยวขนส่งครบ3ตัวปุ๊บ เราก็จะปิด part กัน แล้วก็มาทำต่อ part หน้านะครับ เข้าไปเลย เข้าไป เข้าไปสิ เข้ามาแล้ว ไปเลย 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 โอเค เราจะขึ้นไปนะครับ เท่านี้ โอ้ไปเร็วมากเลย ขึ้นมาปุ๊บ มันก็ไม่อยู่มันหมดแล้ว พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็ทุบ โอเค เท่านี้ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็แค่ย้ายซอมบี้นะครับ ซึ่งย้ายไม่ยากครับซอมบี้ ผมบอกเลยว่าย้ายไม่ยาก ย้ายแป๊บเดียวก็ย้ายเสร็จ เราแค่ค้าหมวกแล้วก็ใส่ให้มันนะครับ <laughs> ให้มันกันแดด แล้วก็ต่อทางมา ตรงนู้น ก็ให้มันเชื่อมกับตรงนี้ครับ แล้วก็หันหัวตรงนั้นเข้า ผมทำนอกรอบนะ มันอาจจะวุ่นวายมั้ง ไม่รู้สิ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กับสวัสดีครับ บ๊ายบาย